มนุษย์ค้นพบสิ่งใหม่ๆมากมายบนโลกใบนี้ เราเคยไปดวงจันทร์มาแล้ว แต่แทบไม่มีใครผจญภัยเข้าไปในท้องของตัวเอง ทั้งที่ท้องไส้ส่งผลต่อสุขภาพของเราอย่างมาก ท้องไส้สามารถบอกได้ว่าเรามีโอกาสเป็นโรคอะไรบ้าง ระบบภูมิคุ้มกันของเราเป็นยังไง หากเราดูแลรักษาท้องไส้ไม่ดี นอกจากจะเกิดโรคลำไส้แปรปรวน ท้องร่วง หรือมะเร็งลำไส้ใหญ่แล้ว ยังส่งผลให้เกิดโรคหัวใจ โรคซึมเศร้า และวิตกกังวลอีกด้วย Aitim เล่า อี พี นี้จะมาสรุปเนื้อหาจากภาพยนตร์สารคดีจาก Netflix เรื่อง แฮ็กสุขภาพ ความลับของการกิน สารคดีที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการกิน ดูแล้วทำให้เรารู้ว่าในท้องของเรานั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง และท้องของเราส่งผลต่อสุขภาพของเราได้ยังไง หากนึกอยากดูแลสุขภาพขึ้นมา คำถามเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้น เช่น อะไรคือสิ่งที่ดีต่อสุขภาพ ทำไมการกินถึงทำให้เจ็บป่วย ฉันต้องเปลี่ยนอะไรบ้างถ้าอยากสุขภาพดีทำไมการลดน้ำหนักถึงยากขนาดนี้ ฉันต้องซื้ออาหารเสริมราคาหลายพันบาทต่อเดือนเหรอ ซึ่งหากเราสังเกตระบบทางเดินอาหารของตัวเอง การตอบคำถามเหล่านี้จะง่ายขึ้นครับ เราคิดว่าระบบทางเดินอาหารเป็นแค่เครื่องผลิตอึ แต่ความจริงแล้วมันเป็นศูนย์กลางชีวิตของเราทั้งชีวิต โรคต่างๆ เช่น โรควิตกกังวล โรคซึมเศร้า โรคมะเร็ง ภาวะออทิสติก หรือพาร์กินสัน ต่างก็เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินอาหาร ปัจจุบันวงการแพทย์สามารถบอกได้ชัดเจนขึ้นว่าเราควรกินอะไร ระบบทางเดินอาหารมีความยืดหยุ่น มันสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ตามรูปแบบการกินของเรา เมื่อเราตระหนักถึงเรื่องนี้แล้ว ปรับเปลี่ยนการกินของตัวเอง สุขภาพร่างกายของเราก็จะเปลี่ยนไป ระบบทางเดินอาหารส่งผลต่อทั้งร่างกาย และมันอาจส่งผลต่อสภาวะบางอย่างในสมองด้วยซ้ำ ดังนั้นระบบทางเดินอาหารจึงเป็นเหมือนสมองอันที่สองของเรา และสมองอันที่สองนี้ก็มีเส้นประสาทมากกว่าที่มีอยู่ในไขสันหลังซะอีก ให้เพื่อนๆคิดว่าสมองกับทางเดินอาหารเป็นเพื่อนซีกัน ถ้าอันนึงเกิดรวนขึ้นมา อีกอันก็จะรวนตามไปด้วย เรื่องที่น่าสนใจก็คือเราย่อยอาหารเองแทบไม่ได้ เราต้องพึ่งพาจุลินทรีย์ในท้องถึงจะย่อยอาหารได้ตามที่ควรจะเป็น ซึ่งจุลินทรีย์เหล่านั้นหมายถึงทั้งไวรัส แบคทีเรีย และยีสต์ ที่รวมกันเรียกว่าชุมชนจุลินทรีย์ หรือไมโครไบโอม คนส่วนใหญ่คิดว่าแบคทีเรียนั้นเป็นอันตราย แต่ที่จริงแล้วแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีผลกระทบต่อเรา บางชนิดอาจจะให้ประโยชน์ด้วยซ้ำ แบคทีเรียบางชนิดช่วยเราย่อยอาหาร ช่วยบรรเทาอาการอักเสบ แบคทีเรียที่ดีจะช่วยฝึกระบบภูมิคุ้มกันของเราให้ต่อสู้กับแบคทีเรียร้ายที่อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพ บรรดาจุลินทรีย์เหล่านี้ยังช่วยผลิตสารเคมีที่เราผลิตเองไม่ได้ พวกมันส่งผลต่อฮอร์โมนของเรา และสามารถทำให้เรารู้สึกหิวหรืออิ่มได้ ดังนั้นการที่ใครสักคนจะอ้วนหรือผอม ปัจจัยหนึ่งอยู่ที่จุลินทรีย์ในระบบทางเดินอาหารครับ เราคิดว่าอาหารที่เราเลือกกินนั้นขึ้นอยู่กับสมองของเราล้วนๆ แต่บางครั้งมันอาจจะเป็นสัญญาณมาจากจุลินทรีย์ในระบบทางเดินอาหารของเราที่คอยชักใยให้เรากินอาหารที่มันชอบ ทั้งที่เราอาจจะรู้สึกขัดแย้งในใจ เพราะอาหารอันนั้นน่ะอาจจะทำให้เราน้ำหนักขึ้น ระดับความหิวและความถี่ที่เราอยากกินอาหาร อาจเกิดจากแบคทีเรียกลุ่มเล็กๆในลำไส้ที่บอกว่าฉันอยากกินเฟรนช์ฟรายจะแย่แล้ว หรืออะไรทำนองนั้น ถ้าเรากินน้ำตาลเยอะ ในร่างกายเราก็จะมีจุลินทรีย์ที่ชอบน้ำตาล ถ้าเรากินไขมันเยอะ ในร่างกายเราก็จะมีจุลินทรีย์ที่ชอบไขมัน อาจเรียกได้ว่าของโปรดที่คุณชอบกิน อาจไม่ใช่ของโปรดของคุณจริงๆ แต่เป็นของโปรดของจุลินทรีย์ที่อยู่ในท้องของคุณต่างหาก พวกมันบงการให้คุณอยากกินสิ่งนั้น อยากกินสิ่งนี้ ในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา นักวิจัยพบว่าคนที่มีอาการคล้ายซึมเศร้าอาจเกิดจากการขาดแบคทีเรียในลำไส้ที่ผลิตสารเคมีที่ส่งผลต่อสมอง จึงทำให้ความรู้สึกเปลี่ยนไป จนนำไปสู่อาการซึมเศร้าได้ นักวิจัยจึงได้นำจุลินทรีย์จากคนที่มีสุขภาพจิตดีไปปลูกถ่ายในหนู พบว่าหนูตัวนั้นมีความอยากรู้อยากเห็น และชอบอยู่ในที่ที่มีแสงสว่าง แต่ถ้าปลูกถ่ายจุลินทรีย์จากคนที่เป็นโรคซึมเศร้า หนูตัวนั้นจะซุกตัวอยู่ในที่มืด เกิดความเครียด วิตกกังวล และซึมเศร้า นอกจากจุลินทรีย์ในท้องของเราจะมีประโยชน์เรื่องการช่วยย่อยอาหารแล้ว พวกมันยังช่วยรักษาสมดุลสารเคมีในสมองของเราอีกด้วย แล้วจุลินทรีย์เหล่านี้มาจากไหน มนุษย์เราตอนอยู่ในท้องแม่ไม่ได้มีจุลินทรีย์ติดตัว แต่หลังจากที่เราเกิดมาแล้ว ผ่านทางช่องคลอดของแม่ตามธรรมชาติ ตัวเราจะสัมผัสกับแบคทีเรียที่มีอยู่ในช่องคลอดของแม่ นั่นช่วยให้เกิดชุมชนจุลินทรีย์ชุมชนแรกของเรา หลังจากนั้นเราจะได้รับจุลินทรีย์เพิ่มเข้ามาในร่างกายมากขึ้น จากสิ่งที่เราเอาเข้าปาก จากดินจากหญ้าที่เราจับ จากสถานที่ที่เราไป หรือจากสัตว์เลี้ยง เพราะอย่างนี้แต่ละคนจึงมีชุมชนจุลินทรีย์ที่มีลักษณะเฉพาะตัวไม่ซ้ำกับใคร เหมือนกับลายนิ้วมือที่แต่ละคนมีไม่เหมือนกัน จุลินทรีย์ในท้องของเราต้องการไฟเบอร์จากผักผลไม้แค่วันละ ยี่สิบแปดถึงสี่สิบ กรัม แต่คนทั่วไปกินไฟเบอร์แค่วันละ สิบห้า กรัมเท่านั้น และมนุษย์เราทุกวันนี้ก็มักจะกินอาหารแปรรูปที่ผ่านกรรมวิธีต่างๆ จนแทบไม่เหลือสารอาหารจากวัตถุดิบตั้งต้นตามธรรมชาติ แถมยังเติมสารเคมีต่างๆเข้าไป เช่น สารกันบูด สารแต่งสีหรือสารแต่งกลิ่น รวมถึงเติมน้ำตาลในปริมาณมาก หากเรากินอาหารแปรรูปที่ย่อยง่ายและย่อยไว ภายในระยะเวลาไม่กี่เซนติเมตรแรกของลำไส้เล็ก มันจะถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดแล้ว ส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูง เซลล์ต่างๆในร่างกายต้องดูดซึมมันอย่างรวดเร็ว ทำให้ร่างกายเกิดความตึงเครียด เพราะไม่รู้ว่าจะเอาน้ำตาลพวกนี้ไปไว้ที่ไหน ร่างกายเลยต้องส่งมันไปทุกที่ แต่ถ้าหากเรากินผักที่มีไฟเบอร์สูง มันจะถูกย่อยและถูกดูดซึมทีละนิดทีละหน่อย จนเดินทางไปถึงลำไส้ใหญ่ และกลายเป็นแหล่งอาหารที่ดีของจุลินทรีย์ที่อยู่ที่นั่น แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราได้รับไฟเบอร์ไม่เพียงพอสำหรับจุลินทรีย์ในลำไส้ คำตอบก็คือพวกมันจะเริ่มกินเมือกที่เคลือบลำไส้ของเราเป็นอาหาร พอพวกมันกินเมือกจนหมด แบคทีเรียก็จะสามารถเข้าไปในบริเวณที่มันไม่ควรเข้าไปในร่างกายของเรา พวกมันจะถูกระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายขัดขวาง แบคทีเรียและระบบภูมิคุ้มกันของเราจะต่อสู้กัน จนทำให้อวัยวะภายในของเราเกิดการอักเสบ และเป็นสาเหตุที่นำไปสู่โรคต่างๆ เช่น โรคลำไส้อักเสบเรื้อรัง หรือโรคลำไส้แปรปรวน ถ้าหากเราเลิกกินอาหารบางประเภท จุลินทรีย์ของเราก็จะเปลี่ยนไปอย่างมาก เพราะมันมีชีวิตอยู่ไม่ได้ถ้าเราไม่ให้อาหารมัน ยิ่งเราทานอาหารที่หลากหลาย ชุมชนจุลินทรีย์ของเราก็จะยิ่งอุดมสมบูรณ์ เราจะมีแบคทีเรียในลำไส้หลากหลายชนิด ทำให้รับมือกับโรคภูมิแพ้ได้ดีขึ้น ผู้เชี่ยวชาญเปรียบชุมชนจุลินทรีย์ในระบบทางเดินอาหารของเราว่าเหมือนกับป่า คุณจะปลูกต้นไม้ที่แข็งแรงแค่ สองสาม ต้น แล้วคาดหวังให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปไม่ได้ ป่าต้องการสมดุลที่เหมาะสม ต้องมีทั้งต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้เล็ก วัชพืช แสงสว่าง น้ำ และสารอาหารในดิน เวลาเราอ่านข้อมูลโภชนาการที่ติดอยู่บนบรรจุภัณฑ์อาหาร เราจะคิดว่านี่คือปริมาณพลังงานที่เราทุกคนจะได้รับ ถ้าเรากินอาหารอย่างเดียวกันนี้ แต่นั่นไม่เป็นความจริง ถ้าเราเอาแอปเปิลที่เหมือนกันเป๊ะ ให้คนสามคนกิน ร่างกายของแต่ละคนจะตอบสนองต่อแอปเปิลไม่เหมือนกัน พวกเขาจะย่อยและดูดซึมได้ไม่เท่ากัน ดึงสารอาหารไปใช้ได้ไม่เหมือนกัน ดึงพลังงานไปใช้ได้ไม่เท่ากัน เราคิดมาตลอดว่าร่างกายคนจะอ้วนหรือผอมขึ้นอยู่กับแคลอรี่ที่ได้รับ ถ้าผมกับคุณกินอาหารแบบเดียวกัน สุดท้ายเราก็ควรจะได้รับผลลัพธ์แบบเดียวกัน แต่มันไม่จริงเลย ระดับกลูโคสในเลือดหลังกินอาหารแต่ละคนจะขึ้นไม่เท่ากัน แม้จะกินอาหารอย่างเดียวกันก็ตาม ซึ่งการดูดซึมนี้ต่างหากที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการเพิ่มขึ้นหรือลดลงของน้ำหนักตัว มีงานวิจัยที่ศึกษาฝาแฝด โดยที่แฝดคนหนึ่งเป็นโรคอ้วน ขณะที่อีกคนหนึ่งผอม นักวิจัยได้นำแบคทีเรียในลำไส้ของทั้งคู่ไปปลูกถ่ายในหนู ผลการทดลองพบว่าหนูที่ได้รับแบคทีเรียจากแฝดอ้วนมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นมากกว่าหนูที่ได้รับแบคทีเรียจากแฝดผอม แม้ว่าหนูทดลองทั้งสองตัวจะกินอาหารเหมือนกัน การทดลองนี้ช่วยให้เราเข้าใจว่าทำไมบางคนถึงลดน้ำหนักได้ยากกว่าคนอื่น มีบางคนที่น้ำหนักลงแล้วก็ขึ้นจนหนักกว่าเดิม นักวิจัยคิดว่าจุลินทรีย์ในลำไส้อาจจะเป็นสาเหตุ หากชุมชนจุลินทรีย์ในลำไส้ของคุณเสียหาย คุณอยากจะรักษามันด้วยอึไหม คุณจะว่ายังไงถ้าหมอบอกว่าอึของคนอื่นสามารถช่วยชีวิตคุณได้ โดยการปลูกถ่ายจุลินทรีย์ในอุจจาระ หรือเรียกสั้นๆว่า เอฟ เอ็ม ที ซึ่งคือการนำอุจจาระของคนที่สุขภาพดีไปใส่ในร่างกายของคนที่มีปัญหาด้านสุขภาพ อาจใส่เข้าไปโดยการสวนทางทวารหนัก หรือรับประทานในรูปแบบของยาเม็ด เวลาที่แบคทีเรียทำให้ผู้ป่วยเกิดลำไส้อักเสบและท้องร่วงอย่างรุนแรง หมอจะนำแบคทีเรียจากคนที่สุขภาพแข็งแรงไปพ่นในลำไส้ของผู้ป่วย เพื่อนำแบคทีเรียใหม่เข้าสู่ลำไส้ วิธีการนี้มีอัตราการรักษาหายสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่การทำ เอฟ เอ็ม ที ก็มีความเสี่ยง เพราะนอกจากเราจะได้รับแบคทีเรียดีแล้ว ก็อาจจะมีแบคทีเรียที่ไม่ดีติดมาด้วย วิธีนี้อาจจะถ่ายทอดแนวโน้มที่จะเป็นโรคต่างๆ จากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่งได้ ผู้เชี่ยวชาญจึงไม่แนะนำให้ลองใช้วิธีนี้ด้วยตัวเอง เพราะเป็นการรักษาแบบหว่านแห ที่จริงแล้วพวกเราทุกคนสามารถเป็นเภสัชกรให้ตัวเองได้ โดยการเลือกกินอาหารที่เหมาะสม สิ่งที่เรากินสามารถเปลี่ยนแปลงร่างกายของเราได้ อาหารที่เรากินวันนี้จะส่งผลต่อจุลินทรีย์ของเราภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้กินพืชที่ไม่ซ้ำกันสัปดาห์ละ ยี่สิบถึงสามสิบ ชนิด ให้คุณลองนึกถึงสิ่งที่คนรุ่นก่อนเขากินกัน เช่น ผัก ผลไม้ ถั่วเปลือกแข็ง เมล็ดธัญพืช หรือแม้แต่อาหารหมักดองที่เป็นแหล่งของโปรไบโอติก โลกนี้ไม่ได้มีอาหารที่คุณกินแค่อย่างเดียวแล้วจะเปลี่ยนสุขภาพของคุณได้ คุณต้องกินอาหารที่หลากหลาย ลองกินแล้วสังเกตดูว่าตัวเองรู้สึกยังไง หลังร่างกายดูดซึมอาหารเหล่านั้นเข้าสู่กระแสเลือดไปแล้ว เค้กหรือเฟรนช์ฟรายอาจเป็นของที่กินแล้วรู้สึกอร่อย แต่หลังจากที่กินเข้าไปแล้วเราจะรู้สึกง่วง หรือสมองเบลอ ส่วนอาหารที่มีข้าวและผักอาจจะไม่ใช่ของที่กินแล้วหยุดไม่ได้ แต่มันให้พลังงานที่สม่ำเสมอกว่า ช่วยให้คุณไม่เพลียระหว่างวัน ร่างกายของเราเป็นผู้เชี่ยวชาญและเราควรฟังมัน หากคุณกินอะไรแล้วท้องอืด อาหารไม่ย่อย หรือท้องเสีย นั่นเป็นเหมือนข้อความจากท้องไส้ที่ส่งสัญญาณบอกถึงปัญหาสุขภาพที่อาจเกิดขึ้นตามมา ดังนั้นคุณควรใส่ใจฟังสิ่งที่มันบอก เมื่อท้องไส้ของคุณดี สุขภาพกายและสุขภาพจิตของคุณก็จะดีตามไปด้วย และนี่คือเนื้อหาจากสารคดีเรื่อง แฮ็กสุขภาพ ความลับของการกิน สารคดีเรื่องนี้ดูง่าย มีแอนิเมชันประกอบการเล่าเรื่อง เนื้อหาสาระมีประโยชน์ ใครสนใจอยากรู้เนื้อหาเพิ่มเติมสามารถเข้าไปชมได้ทาง Netflix ตัวหนังมีความยาว หนึ่งชั่วโมงสิบเก้า นาทีครับ สำหรับ อี พี หน้า ไอติมเล่าจะหยิบเรื่องราวสาระอะไรมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีก ก็อย่าลืมกดติดตามช่วงนี้กันไว้ด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอบคุณที่รับฟัง สวัสดีครับ